สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เรื่องราวต่อไปนี้ เรียบเรียงจากคำบอกเล่าและความเชื่อโบราณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยใจที่เปิดกว้าง ในยุคหนึ่งของวัดบางพระ ก่อนที่ชื่อเสียงเรื่องยันต์และพุทธาคมจะโด่งดังไปทั่วประเทศ วัดอย่างเงียบๆ ล้อมรอบด้วยต้นไทร ต้นโพ และเสียงกบยามค่ำคืน วันหนึ่ง มีชาวบ้านนำลูกเสือที่แม่ตายมาให้หลวงพ่อ เพราะไม่รู้จะดูแลยังไง หลวงพ่อเปิ่นรับไว้โดยไม่ลังเล ไม่มีลังไม้ ไม่มีรั้ว ไม่มีกรง มีแค่เสื่อผืนหนึ่งกับมือเปล่าของพระผู้ไม่กลัวสัตว์ร้าย หลวงพ่อให้ชื่อลูกเสือว่า เจ้าทองคำ ท่านเล่าว่า คนกลัวเสือเพราะมันคำราม แต่ถ้าเรานิ่ง เสือจะเงียบตาม เจ้าทองคำโตขึ้นในวัด เดินตามหลวงพ่อทุกเช้า นั่งฟังสวดตอนค่ำ กินข้าวกับหมาแมวใต้ถุนศาลา สิ่งที่น่าขนลุกกว่าความเชื่อง คือแววตาของมันเวลามองพระ เหมือนรู้ว่า นี่ไม่ใช่แค่คน แต่นี่คือครูของมัน หลวงพ่อเคยพูดกับพระลูกวัดว่า ไอ้ทองคำมันไม่ใช่แค่สัตว์ มันเคยเป็นคนในอดีตชาติ กลับมาเกิดใหม่เพื่อชดใช้กรรมด้วยการเฝ้าวัด และที่แปลกคือ มันไม่เคยขู่หรือคำรามใส่ใครที่เข้าวัดแบบใจดี แต่ถ้าใครแอบปีนรั้วตอนกลางคืน เจ้าทองคำจะคำรามเบาๆจากมุมมืด เสียงนั้นหนักแน่นจนคนต้องวิ่งกลับออกไปเอง ทุกวันพระ มันจะเดินรอบโบสถ์สามรอบ แล้วนอนอยู่ตรงบันไดไม่ไปไหน และเมื่อมันอายุได้ราว สิบสอง ปี ร่างกายเริ่มอ่อนแรง หลวงพ่อจึงพามานั่งข้างๆตอนฉันเช้า แล้วพูดเบาๆว่า หมดเวรกันแล้ว ถ้าจะไปก็ไปอย่างสงบ คืนต่อมา มันหลับไปเฉยๆ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีอาการทรมาน หลวงพ่อเป็นคนเผาเอง ไม่ให้ใครช่วย และเก็บกระดูกไว้ในไหเคลือบ วางไว้ข้างศาลา แต่หลังจากวันนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆรอบโบสถ์กลับเริ่มดังขึ้นยามค่ำคืน เสียงกรงเล็บเสียดพื้นกระเบื้อง วนสามรอบแล้วเงียบหาย ชาวบ้านที่รู้จักมันต่างพูดคล้ายกันว่า ทองคำมันยังอยู่ แค่เปลี่ยนรูปไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นช่วงที่วัดบางพระกำลังก่อสร้างศาลาใหม่ พระลูกวัดส่วนหนึ่งต้องจำวัดอยู่ศาลาชั่วคราวด้านหลังโบสถ์เก่า ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าทองคำเคยนอนประจำก่อนมรณกรรม คืนนั้นฟ้ามืดสนิท ไม่มีลม ไม่มีเสียง แต่เวลาประมาณตีสาม พระรูปหนึ่งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงข่วนพื้นไม้ดังจากทางเดินด้านนอก เขานอนฟังเงียบๆ ในใจก็นึกว่าอาจเป็นแมว แต่เสียงมันหนักเกินไป ผ่านไปครู่หนึ่ง เสียงคำรามเบาๆ ดังขึ้นจากหน้าศาลา ไม่ใช่หมา ไม่ใช่ลม แต่เป็นเสียงคำรามที่แผ่วต่ำอย่างน่าประหลาด พระท่านตื่นเต็มตา ค่อยๆลุกเปิดหน้าต่างบานเกล็ด แต่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงกลิ่นธูปจางๆ ทั้งที่ไม่ได้จุดไว้เลยสักดอก รุ่งเช้า พระลูกวัดนำเรื่องไปเล่าให้พระอาจารย์ฟัง ท่านยิ้มแล้วพูดเบาๆ บางครั้งมันก็กลับมาเดินเล่น ตรวจความเรียบร้อย เพราะเคยรับใช้วัดจนวันตาย ใจมันยังผูกอยู่ตรงนี้ หลังเหตุการณ์นั้น วัดติดกล้องวงจรปิดไว้ตามศาลาและโบสถ์ และในคืนพระใหญ่วันหนึ่ง กล้องจับภาพได้ว่า เงาแปลกๆ เคลื่อนผ่านหน้าศาลา ลักษณะคล้ายเงาสัตว์ใหญ่ ไม่ชัดพอจะยืนยัน แต่ชัดพอจะทำให้พระที่เปิดกล้องนิ่งไปหลายนาที มีพระพูดขึ้นว่า ถ้าเราไม่กลัว มันก็ไม่ขู่ ถ้าเรานิ่ง มันก็แค่เดินผ่าน ให้รู้ว่าข้ายังอยู่ตรงนี้ จากวันนั้น พระลูกวัดจะจุดธูปหนึ่งดอกตรงมุมศาลาเก่า เพื่อบอกกับบางสิ่งว่า คืนนี้เรียบร้อยแล้ว เจ้าทองคำไม่ต้องออกมาตรวจนะ ก่อนหลวงพ่อเปิ่นจะละสังขาร แม้ร่างกายจะเริ่มอ่อนแรง แต่ท่านยังจำวัดในวัดเหมือนเดิม ท่านยังคงใส่บาตร สวดมนต์ สอนศิษย์ แม้เสียงจะเบาลง คืนหนึ่ง ขณะที่พระอุปถากดูแลท่านใกล้ชิด หลวงพ่อเอ่ยขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยว่า เอ็งรู้ใช่ไหม ซากมันอยู่ตรงไหน พระตอบเบาๆว่า รู้ครับหลวงพ่อ ข้างศาลาใต้ต้นโพ หลวงพ่อพยักหน้า แล้วพูดคำที่พระทั้งวัดยังจดจำ อย่าขุด อย่าย้าย อย่าแตะต้องมัน เพราะมันไม่ใช่แค่ซาก มันเป็นของมีวิญญาณ ถ้าใครไปขยับจะได้เห็นของจริงแน่ พระอุปถากได้แต่นิ่งฟัง ไม่กล้าถามต่อ แต่รู้แน่ว่าไม่ใช่คำพูดเล่นๆ หลังหลวงพ่อจากไป มีช่วงหนึ่งที่ทางวัดจะปรับภูมิทัศน์ มีการเสนอให้ขยับไหกระดูกของเจ้าทองคำไปไว้ในห้องเก็บของ ขณะที่คนงานจะไปยก จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงต้นโพหน้าศาลาเสียงดังสนั่น ไม่มีฝน ไม่มีเมฆ แต่ฟ้าผ่าลงที่เดียวกับที่ฝังซากเสือ พระอาวุโสท่านหนึ่งยกมือห้ามทันที ไม่ต้องขยับแล้ว หลวงพ่อเตือนแล้ว เอาไหวางไว้ที่เดิม อย่าทำให้ท่านต้องสั่งซ้ำจากอีกฝั่ง ตั้งแต่นั้นไม่มีใครแตะต้องไห ไม่มีใครกล้าเด็ดใบโพตรงจุดนั้น แม้จะเป็นเพียงเงาเสือ แต่ก็เป็นเงาที่ทุกคนเคารพ คำสั่งเสียของหลวงพ่อจึงไม่ได้เขียนลงกระดาษ แต่ฝังไว้ในหัวใจศิษย์และจารึกไว้ในเงาที่เดินรอบวัดทุกคืน หลังจากเจ้าทองคำเสือคู่ใจของหลวงพ่อเปิ่นสิ้นลม ในปีนั้นเอง หลวงพ่อเริ่มออกแบบยันพิเศษขึ้นมา ไม่ใช่แค่ยันเสือธรรมดา แต่เป็นยันที่มีชื่อว่า ยันเสือเฝ้าวัด พระลูกวัดเล่าว่า หลวงพ่อใช้เวลานั่งพิจารณา หยิบกระดาษเขียนลายเส้นเสือ ไม่ใช่เสือขู่ ไม่ใช่เสือคำราม แต่เป็นเสือที่นั่งนิ่งเฝ้าหน้าวัด และหลวงพ่อก็พูดว่า ไอ้ทองคำมันจะไปอยู่ในยันนี้ ใครสักไว้จะไม่มีของต่ำเข้าใกล้ เพราะมันจะทำหน้าที่เหมือนเดิม ยันเสือเฝ้าวัดจึงเริ่มสักให้ศิษย์ โดยเฉพาะศิษย์ใกล้ชิดหรือผู้ปฏิบัติธรรม เพราะหลวงพ่อเชื่อว่า ยันไม่ใช่แค่ลายเส้น แต่คือบ้านของวิญญาณที่มีหน้าที่ กุฏิหลังนั้นเป็นกุฏิไม้เก่าข้างศาลาใหญ่ เดิมทีเป็นที่พักของหลวงพ่อเปิ่นในช่วงต้นๆ และยังคงถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ไม่รื้อไม่ทาสีใหม่ แม้จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่พระลูกศิษย์ก็เชื่อว่า กลิ่นอายของหลวงพ่อยังอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง มีพระบวชใหม่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาจำวัดและขอปฏิบัติธรรมเงียบๆ พระอาจารย์จึงให้ไปนอนที่กุฏิเก่า เพื่อได้ซึมซับบรรยากาศของหลวงพ่อ คืนนั้นไฟดับทั้งวัดเพราะฝนตกหนัก พระบวชใหม่จุดเทียนแล้วนั่งสมาธิอย่างสงบ เวลาประมาณตีสองได้ยินเสียง เหมือนเสียงเล็บสัตว์ลากไปตามพื้นไม้หน้ากุฏิ เสียงไม่ดังแต่แน่นจนขนลุก ท่านคิดว่าอาจเป็นแมว แต่แล้วเสียงก็เดินวนรอบกุฏิ เหมือนใครเดินตรวจ ช้าๆ หนักๆ และแล้วเสียงหยุดลงตรงหน้าประตู เงียบสนิท แต่มีเงาใหญ่บังแสงเทียนเล็กน้อย คล้ายบางอย่างนั่งอยู่ตรงหน้าบานประตูพอดี พระบวชใหม่ไม่ตกใจ แต่ยกมือพนมแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าท่านมาเฝ้า ขออนุญาตจำวัดด้วยครับ รุ่งเช้าท่านเล่าให้พระอาวุโสฟัง พระอาจารย์เพียงพยักหน้าแล้วพูดว่า ท่านเวรเมื่อคืนคงเป็นเจ้าทองคำ อย่ากังวล มันมาเฝ้าไม่ได้มาไล่ มีพระรุ่นพี่พูดเสริมเบาๆ เงาเสือที่ไม่มีเสียงคำราม น่ากลัวยิ่งกว่า เพราะมันไม่ได้จะขู่ แต่มันดูแลโดยไม่ต้องพูด ตั้งแต่วันนั้น พระบวชใหม่รูปนั้นจะจุดธูปหนึ่งดอกทุกค่ำและพูดเบาๆว่า คืนนี้ขอฝากตัวกับเจ้าทองคำด้วยครับ ไม่มีเสียงอีกเลยหลังจากนั้น มีแต่ความสงบ เหมือนมีอะไรบางอย่าง นั่งเฝ้าเงียบๆ อยู่ข้างกุฏิไม้หลังนั้น คุณนัท ชายวัยกลางคน เคยบวชเรียนที่วัดบางพระเมื่อสมัยหนุ่ม ในยุคที่หลวงพ่อเปิ่นยังมีชีวิตอยู่ เขาเคยได้เดินตามหลวงพ่อ เคยนั่งสวดข้างเจ้าทองคำ แต่หลังจากลาสิกขาไป ชีวิตเขาก็หันเข้าสู่ทางโลกแบบเต็มตัว เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี คุณนัทกลายเป็นนักธุรกิจ ชีวิตมั่งคั่ง ทันสมัย แต่ศรัทธาเดิมกลับค่อยๆเลือนหายไปกับป้ายโฆษณา จนคืนหนึ่ง เขาฝัน ในฝันเขานั่งอยู่ในบ้าน จู่ๆ ประตูไม้ก็เปิดออกช้าๆ แล้วเสือใหญ่ตัวหนึ่ง เดินเข้ามาช้าๆ ไม่มีเสียง ไม่มีความดุ แต่มันจ้องหน้าเขา นิ่ง คุณนัทกลัวในฝัน แต่ไม่กล้าขยับ จนกระทั่งเสือพูดเบาๆ ด้วยเสียงที่ไม่ใช่สัตว์ กลับวัดเถอะ หลวงพ่อรออยู่ คุณนัทสะดุ้งตื่น เหงื่อเต็มตัว เขานั่งนิ่ง ๆ อยู่ครู่หนึ่ง แล้วค้นรูปเก่าวัดบางพระในมือถือ ภาพแรกที่เจอคือรูปหลวงพ่อเปิ่นนั่งคู่กับเจ้าทองคำ เขาตัดสินใจทันที ขับรถกลับวัดบางพระในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อไปถึงวัด สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่ไหว้พระ แต่คือเดินไปยังศาลาไม้หลังเก่า ตรงจุดที่เจ้าทองคำเคยนอนเฝ้าบันไดโบสถ์ เขายกมือขึ้น น้ำตาซึม แล้วพูดเบาๆว่า ผมกลับมาแล้วครับหลวงพ่อ ขอโทษที่หายไปนาน ตั้งแต่นั้นมา คุณนัทกลายเป็นหนึ่งในศิษย์ผู้ดูแลพื้นที่เงียบๆ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีเสียงปรบมือ แต่เสือในฝันก็ไม่เคยมาปรากฏอีกเลย เขาเคยพูดกับพระรูปหนึ่งว่า ผมเชื่อว่านั่นไม่ใช่ความฝัน แต่คือการเตือนจากเงาที่ยังเฝ้าพวกเราอยู่ เมื่อราวสิบปีก่อน วัดบางพระมีการปรับปรุงศาลาไม้หลังเก่า ศาลาหลังนี้เคยเป็นที่พักของหลวงพ่อเปิ่น และมีไหกระดูกเจ้าทองคำวางอยู่ข้างศาลาใต้ต้นโพ คณะกรรมการวัดจึงจ้างช่างจากจังหวัดใกล้เคียงมาทำพื้นไม้ใหม่ ไม่ได้เล่าอะไรมาก เพราะเห็นว่าเป็นแค่งานไม้ วันแรกที่เริ่มงานทุกอย่างเรียบร้อย ช่างถอดกระดานพื้นบางส่วนออกเพื่อเตรียมวางใหม่ แต่ในช่วงบ่ายของวันนั้น หัวหน้าช่างชื่อลุงเดชได้ยินเสียงแปลกจากใต้ถุนศาลา ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่ลม แต่เป็นเสียงกระซิบเบาๆ อย่าทำตรงนี้ เสียงนั้นขาดขาดหายหายเหมือนคนแก่พูดเบาๆจากมุมมืด ลุงเดชหยุดมือหันไปถามลูกทีมว่าเมื่อกี้พูดอะไร แต่ไม่มีใครพูด และทุกคนก็ได้ยินเสียงเดียวกันจากใต้ผืนไม้ ช่างคนหนึ่งถึงกับโยนตลับเมตรทิ้ง แล้วพูดว่า พี่ผมว่าไม่ธรรมดาแล้ว พอเลิกงานวันนั้น พวกเขาไปถามพระวัดใกล้ๆ พระอาวุโสเพียงยิ้มบางๆ แล้วถามกลับ เขาทำตรงไหนกัน เมื่อบอกตำแหน่ง พระท่านก็พยักหน้าแล้วว่า ตรงนั้นแหละที่ไอ้ทองคำมันเคยนอนเฝ้าหลวงพ่อ ถ้าไม่ขออนุญาตมันจะเตือนเบาๆ ดีแล้วที่มันแค่กระซิบ รุ่งเช้าก่อนเริ่มงาน ทีมช่างทั้งกลุ่มจุดธูปหนึ่งดอก ยืนเรียงกันหน้าศาลา แล้วพูดว่า ขอขมา ถ้ามือเราหนักไป ขออย่าถือโทษ ขอให้เราได้ทำเพื่อรักษาสิ่งดี หลังจากวันนั้นเสียงกระซิบไม่กลับมาอีก งานเสร็จเรียบร้อย และผืนไม้ตรงนั้นไม่มีใครกล้าเดินด้วยเท้าเปล่าอีกเลย หนึ่งในช่างทีมงานนั้นภายหลังกลับมาขอเช่ารูปหลวงพ่อเปิ่นและบอกกับพระว่า ผมไม่เคยเชื่อของพวกนี้เลย แต่วันนั้นผมไม่ได้เชื่อเพราะกลัว ผมเชื่อเพราะเขายังดูแลทุกอย่างอยู่จริงๆ คุณไผ่ ชายวัยสามสิบกลางๆจากอยุธยา เลื่อมใสหลวงพ่อเปิ่นมาตั้งแต่เด็ก เขาเคยได้รับเหรียญจากพ่อที่ห้อยตลอด และตั้งใจแน่วแน่ว่าถ้าได้โอกาสจะขอสักยันต์เสือกับพระสายตรง วันนั้นเขามาถึงวัดแต่เช้า เข้ากราบรูปหลวงพ่อเปิ่น เตรียมตัวพร้อมทั้งใจและร่างกาย กินเจก่อนมาสามวัน งดเหล้างดเนื้อสัตว์ เมื่อถึงเวลา พระลูกวัดผู้สืบสายยันจากหลวงพ่อเปิ่นเริ่มลงมือ แต่สักไปไม่ถึงสิบนาที ลายเสือที่วาดบนหลังเริ่มลอกออก หมึกไม่ติด ผิวหนังเหมือนดันเข็มออกโดยอัตโนมัติ พระหยุดมือมองหน้าเงียบ ลองใหม่อีกครั้ง เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนเข็ม ผลลัพธ์เหมือนเดิม หมึกไม่ซึม รอยยันขาดตอน และจางหายเหมือนน้ำหมึกถูกปัดออก พระพยักหน้าช้าๆ แล้วถามเบาๆว่า ก่อนจะมาวัดไปที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า คุณไผ่เงียบ ก่อนจะตอบว่า ไปกราบครูบาอีกท่านหนึ่งมา แต่ก็จุดธูปขอหลวงพ่อแล้วนะครับ พระมองแล้วว่าไม่ใช่เจตนาไม่ดี แต่บางสิ่งเหมือนยังไม่เปิดทางให้ พระจึงขอให้เขากลับไปพักที่กุฏิรับรองคืนนั้น จุดธูปสามดอก สวดบทอิติปิโส อุทิศให้หลวงพ่อ แล้วขออนุญาตอีกครั้ง คืนนั้นคุณไผ่จุดธูปตามที่บอก แล้วนั่งหลับไปทั้งๆที่ยังอยู่บนเสื่อ เวลาราวตีหนึ่ง เขาสะดุ้งตื่นจากเสียงข่วนเสื่อเบาๆข้างตัว เมื่อหันไปไม่มีใคร มีแต่เงาที่ยาวเกินคนทาบอยู่ข้างเทียนเล่มเล็ก ตอนเช้าเขากลับไปหาพระอีกครั้ง รอบนี้ยันติดชัด หมึกซึมลึก ไม่มีสะดุดเลยสักเข็ม พระพูดเบาๆขณะพนมมือ บางทีท่านก็ต้องการให้เราถ่อมใจลงก่อน ค่อยรับพลังที่ใหญ่กว่าตัวเรา คุณไผ่กลับด้วยหลังที่มีเสือเต็มตัว และหัวใจที่นุ่มลงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน งานครบรอบมรณภาพหลวงพ่อเปิ่น จัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมของทุกปี ลูกศิษย์ลูกหาต่างเดินทางมาร่วมสวดมนต์และบูชา บริเวณหน้าโบสถ์จะตั้งโต๊ะวางดอกไม้ ธูปเทียน และเปิดไฟรอบลานวัด คืนหนึ่ง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม ขณะพระสงฆ์เก้ารูปกำลังสวดบทอุทิศ มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินหินหลังศาลา เสียงนั้นหนัก เดินเป็นจังหวะ กึก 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 เหมือนสัตว์ใหญ่กำลังเดินผ่านหน้าผู้คน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่นั่งฟังอยู่หันไปพร้อมกัน ไม่มีใครเห็นตัวสัตว์ แต่เห็นเงาใหญ่ทาบผ่านโคมไฟสนาม คล้ายเงาของเสือ แต่ยาวกว่าปกติและเคลื่อนที่ช้า ขณะเดียวกัน หญิงสูงวัยคนหนึ่งที่ถือรูปหลวงพ่อไว้บนตัก เล่าว่าเธอได้กลิ่นธูปจางๆ ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีใครจุดอะไรเลย พระสงฆ์ยังคงสวดต่อ ไม่หยุด ไม่มีใครพูด แต่บรรยากาศเปลี่ยนทันที เย็นวาบ สงบ และหนักแน่น ราวกับมีใครนั่งฟังอยู่ด้วย หลังพิธีจบ พระอาจารย์ที่เป็นประธานในงาน เดินไปยังลานหินตรงเสียงฝีเท้า แล้วพูดเบาๆเพียงว่า เสร็จพิธีแล้วนะโยม กลับไปพักเถิด ลูกศิษย์ยังระลึกถึงอยู่ทุกปี ปีนั้นไม่มีเสียงดังต่อ ไม่มีเรื่องให้กลัว มีแต่ความศรัทธาที่ล้นวัด และเชื่อกันว่า ในวันที่ลูกศิษย์รำลึกถึงครู ครูก็กลับมาดูแลลูกศิษย์เหมือนเคย วัดบางพระในยุคหลวงพ่อเปิ่น ไม่ใช่แค่ศูนย์รวมของญาติโยมกับศิษย์ แต่มันคือที่พึ่งของสัตว์ หมาไม่มีเจ้าของ แมวถูกทิ้ง ลิงที่หลุดมาจากเขตป่า แม้กระทั่งนกที่ถูกยิงจนปีกหัก หลวงพ่อก็รับไว้หมด มีชาวบ้านเล่าว่า ตอนหนึ่ง มีชะนีถูกยิงตกจากต้นไม้ ชาวบ้านอุ้มมาหาท่าน คิดแค่ว่าจะปล่อยให้ตายแบบไม่ทรมาน หลวงพ่อรับมาเงียบๆ แล้วพูดว่า ทุกชีวิตไม่ใช่แค่สัตว์ แต่คือกรรมเก่าที่ผูกกันมา เราช่วยได้ก็ช่วย ท่านให้ข้าวมันวันละนิด ให้พระลูกวัดคอยหาผลไม้จนมันรอด มันไม่ยอมไปไหนอีกเลย เดินอยู่บนกุฏิหลังเก่า บางวันจะนั่งฟังหลวงพ่อสวดตอนเย็น เหมือนเข้าใจทุกถ้อยคำ แล้ววันหนึ่งมันก็ตาย หลวงพ่อให้ฝังไว้ข้างศาลาตรงขอบรั้วไม้ พร้อมเอาดอกไม้จันทร์วางบนฝาโลงไม้เล็กๆ พระลูกวัดเล่าว่า หลังมันตาย บางคืนจะได้ยินเสียงกิ่งไม้ไหว แม้ไม่มีลม คล้ายมีเงาเบาๆ กระโดดผ่านจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง หลวงพ่อไม่เคยอธิบายเรื่องแบบนี้ แต่วันหนึ่งท่านพูดขึ้นในวงพระว่า สัตว์มันไม่ผูกใจกับที่ แต่มันผูกใจกับคนที่เมตตา ถึงตายใจมันก็ยังกลับมาหา นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนรู้สึกอบอุ่น แม้จะมาวัดนี้คนเดียว เพราะไม่เคยมีใครอยู่ลำพังในวัดนี้จริงๆ อาจมีหมานั่งข้างโบสถ์ นกเกาะหลังคาศาลา หรือแม้แต่เสียงฝีเท้าตอนดึกที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่รู้ว่าไม่ได้มาร้าย วัดบางพระไม่ใช่แค่วัดที่ขลัง แต่มันคือที่พักของวิญญาณผู้เคยถูกละเลย และหลวงพ่อเปิ่นคือผู้ให้โอกาสนั้น หลังจากหลวงพ่อเปิ่นละสังขารในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลายคนคิดว่า วัดบางพระคงเงียบลง ขาดศูนย์กลาง ศรัทธาอาจลดลงตามกาลเวลา แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย ทุกปีคนยังหลั่งไหลมาไม่ขาด บางคนมาไกลจากต่างประเทศ บางคนไม่รู้แม้กระทั่งว่า เสือตัวนั้นเป็นใคร แต่ทุกคนพูดเหมือนกัน พอเข้าวัดนี้รู้สึกเย็น สงบ และสบายใจ วัดบางพระกลายเป็นสถานที่แห่งศรัทธา ไม่ใช่เพราะสิ่งปลูกสร้าง แต่เพราะสิ่งที่หลวงพ่อทิ้งไว้ คือความเมตตา คือความเรียบง่าย คือคำสอนที่ไม่ต้องพูดเยอะ แม้หลังจากท่านละสังขาร เสียงฝีเท้าของเสือยังวนรอบโบสถ์ พระหลายรูปบวชใหม่ยังฝันเห็นหลวงพ่อมายืนเงียบๆที่บันไดศาลา บางคนยังได้กลิ่นธูปลอยมาในสายลม โดยไม่มีใครจุด มีพระอาวุโสพูดเบาๆหนึ่งประโยคที่ยังจำได้เสมอ หลวงพ่อไม่ได้ไปไหน ท่านแค่เปลี่ยนวิธีดูแลพวกเราเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ หลวงพ่อเปิ่นอาจจากทางร่างกาย แต่สิ่งที่ท่านปลูกไว้คือเงาศรัทธา ที่ยังอยู่ในเสียงสวด ในสายลมยามค่ำ ในเงาเสือที่เดินช้าๆรอบโบสถ์ทุกคืนพระ และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ ไม่มีใครเคยเห็นเสือตัวนั้นชัดๆ ไม่มีใครถ่ายภาพมันได้ แต่ทุกคนจำมันได้เหมือนกัน เงาเสือที่ไม่เคยคำราม เฝ้าศาลา เดินช้าๆใต้แสงจันทร์ นั่นแหละค่ะ คือลูกศิษย์ตัวหนึ่งของหลวงพ่อ ที่แม้ตายจากโลก ก็ยังไม่ทิ้งหน้าที่จนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ